วันนี้เราโทรหาน้องนะคะ แม่บ้านคนเดิมของเราค่ะ เขาอยู่ที่พม่าแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่กลับมาทำงานแล้ว และนี่ก็คือเป็นงานปีใหม่ประจำปีของหมู่บ้านที่พม่าของเขานะคะ
เป็นงานปีใหม่เหรอ
งานปีใหม่เขาเต้นกันมีแดดแดดเต้นกัน
แล้วคนนั้นใช่เคไหม
เมื่อวานก็เต้นวันนี้ก็เต้นค่ะ
คนนั้นใช่เค
ไม่ใช่เคไม่ได้เต้นค่ะเคถ่ายเลยคลิปอย่างเดียว
คิดว่าเคเต้นอาบวันเว้นวันวะเนี่ย
ไม่เขาอาบทุกวันนั่นแหละค่ะอาบเรื่อยๆน่ะ
อาบเร็วๆเลยถูสบู่เปล่า
มันหนาว เถอะค่ะก็ทนรอดเดียว
ถูแล้วเคทำงานอะไรอะคะตอนเนี้ย
ไม่ได้ทำงานอะไรค่ะ
แล้ว
พี่สาวส่งมาให้ค่ะ
สาวจะกลับมาปะ
กลับมาสิ้นเดือนนี้ค่ะมาอยู่3
กับ
เดือน
ทำแตงสวยจัง ปลูกแตงกวาเหรอ
ใช่ค่ะแตงกวา
เออเออแล้วก็ถั่วฝักยาวใช่ปะ
แตงกวา แล้วก็นี่ทูฝ่ายยาใช่นี่ทูฝ่ายยานี่ข้าวโพด
เออ ปลูกข้าวโพด แล้วทำอาหารไทยอะไรกินอีกเค
ค่ะ ข้าวโพดก็ไม่ได้ทำอะไร ทำแค่ส้มตำอย่างเดียว
<laughs> อ๋อเหรอผัดเผือกอะไรอย่างนี้ไม่ได้กินเหรอเอาเสื้อกันหนาวที่พี่ซื้อให้ไปปะ
ก็หนัก ไม่ได้อ๋อปลาสีแดง
อ้าวตัวอื่นไม่ได้เอามาเหรอ
ที่หนาๆนะเคไม่ได้เอาไป
อ้าว
เพราะว่ากระเป๋าไม่พอ
อยู่ที่นั่นเงียบสงบดีเนาะ
เขาปลูกกันทุกคนเขาไปค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเคไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนคนนั้นน่ะสนิทกับเพื่อนคนนั้นยังเห็นไปเที่ยว
เป็น เป็นญาติๆกันนี่แหละค่ะอยู่ข้างๆบ้านช่วงนี้เขาไม่ได้ทำงานเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงน้ำเสร็จแล้วค่ะ
อืมแล้วไปเที่ยว
เลี้ยงแค่บอกให้
เห็นไปเที่ยวหลายที่เลย
ไปไหว้พระ ไปไกลเลย
อืม ไกลเลยแล้ว
ค่ารอ5,000ไปไหว้พระอย่างเดียว
คนละ5,000เหรอ
แต่ว่าช่วงนั้นเขาปิด อันนั้นน่ะน้ำมัน
น้ำมัน
คือราคานะ
อ๋อ
ช่วงที่ไปน่ะค่ะ
อ๋อ
มาคือราคา
แล้วเขายิงกันตรงไหนอะเคเขายิงกันตรงไหนอะไกลไหมไกลจากบ้านเคไหม
เขาปิ ดร้านกัน เขายิงกันใช่ ใช่ที่เขายิงกันนี่แหละเขาปิดน้ำมันคือน้ำมันขึ้นราคาขึ้นมา15,000
แล้วอยู่นั่นมีแฟนแล้วยังเนี่ยมีแฟน
ไม่มีค่ะ
<laughs> ล่ามโซ่ไว้เหรอ
ลากเชือกไว้
ล่ามเชือกไว้แล้วเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ดูหรือว่าเลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้ดูเนาะ
เลี้ยงไว้ดูนะคะ นี่เขา ให้ตัวผู้นะ เขาให้ตัวผู้มามีอะไรกันแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
แม่คิดนะ
ฮะ
ให้ตัวผู้มามีอะไรกัน
เอาเหรอ
ใช่จะให้มีลูก
อ๋อจะให้มีลูก
จะให้มีลูก
อ๋อ
ถ้ามีลูกถ้าตัวผู้แล้ว ถ้าตัวผู้แล้วแพงราคาแพง มีตัวเมีย
อ๋อ ตัวผู้แพง นั่นใครอ่ะคุณตา
ใช่ตัวผู้แล้วราคาแพงถ้าขายแล้วนะ
ตัวผู้แพง
ถ้ามีลูกแล้ว
ถ้ามีลูกเคเอาไปขายได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอย่าฆ่ามันนะ
ใช่ค่ะถ้า
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี้ไม่ไหวนะปวดหลัง
อ๋ อ๋อ
น้องนี่เลยเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนน้องนิ่งเลยตก
เพราะว่าตกลงมาจากโต๊ะ
โต๊ะ
ใช่ปวดหลัง
ปวดหลัง
แล้วก็แค่ทายาให้
อ๋อ
ทาทั้งแขนทั้งขาเลย
และซื้อกาแฟที่เอากาแฟกาเฟอไปหมดยังเนี่ย
ทั้งหลังเลยใช่ หมดแล้วค่ะและอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
โดมิโน
นี่ ตัวแล้ว
โดมิโนโดมิโน
ใช่แล้วอันนี้ แลกกับเงิน100
อ๋อกองไว้100ใครชนะได้ตังค์
100 บาท
อืม
100มี100
อ่า หนึ่งร้อย
เงิน 100เนี่ย
100จาน อืม
100จ้า
ร้อย
ก็คือได้ขนม
ฮะไม่เรียนหนังสือเหรอ
ปีนี้เนี่ยปีนี้ต้องเรียนหนังสือปีนี้
อ๋อกินอะไรเนี่ยกินไอติม
คนนี้ยังไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะยังเด็กอยู่
ซื้อไอติมซื้อไอติมกินเหรอ เค กินอะไรกันน่ะเค
ไม่เขาแลกกันค่ะไม่ได้และเป็นหมอเนี่ย
อ๋อเล่นเป็นหมอด้วยอยากเป็นหมอ
และเป็นหมอใช่ไหม
อ๋อ
แกสลับมา แกสลับมัวสลับมือ
เอาละค่ะ
อย่าลุกไปสลับมือ
น้องเขาก็โทรมาหาบ่อยนะคะ
สลามัวแปลว่าอะไร
และเป็นหมอ
ถึงแม้ว่าเราจะ
สลา
เป็น
ไม่ได้
มัวคือหมอ
พยาบาล
เป็นเจ้านายและลูกจ้างกันแล้วนะคะ
อยากเป็นอะไรอ่ะ
เขาก็น่ารักแล้วก็กลับไปอยู่กับ
เขาเรียกว่าสลับมือ
อยากเป็นอะไรคะ
ครอบครัวนะคะไปดูแล
พยาบาล
เขาอยากเป็นอะไร
คุณตานะคะ
น้องน้องเค
เป็นน้องที่น่ารัก
อยากเป็นอะไร
และเป็นพยาบาล
ถ้าวันหนึ่ง
เป็นพยาบาล
อยากกลับมาทำงานที่บ้านก็น่าจะรับเขาไว้
เราดูน้ำ
สวัสดีค่ะ
เราดูน้ำเกมนั่นแหละสลับมือ
แล้วมาอัปเดตเคกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
อยากเป็นพยาบาล